อย่าไปเผาอย่าไปทำอะไรกันมันเลยขอร้องกันจริงๆนะคะ
ใช่ ก็ถือว่าช่วยกันครับเรียกว่าช่วยคนทั้งประเทศเนี่ยแหละฮะก็ล่าสุดที่เรารายงานนะครับก็คือพบว่า
ค่ะ
PM 2.5 เนี่ย
ค่ะ
มีผลกระทบในภาพรวมทั้งประเทศเนี่ยกว่า 55 จังหวัดแล้วนะครับก็คือยอดฝุ่นพิษเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเกินมาตรฐานครับทั้งภาคอีสานนะครับภาคเหนือครับตัวเลขทะลุเพดานหมดแล้วครับคุณอาจครับ
โหค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราที่มาดูตัวเลขของกรุงเทพมหานครกันก่อนนะคะวันนี้ก็ยังเป็นเมืองในหมอกนะจนกระทั่งก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินเนี่ยโอ้ก็ยังเห็นในเรื่องของความหนาของหมอกอะคุณก้องจอดรถอยู่ข้างล่างเนี่ยรูปดูสิ
ครับผม ครับ อืม ครับ ใช่ขี้ฝุ่น
ฝุ่นล้วนๆเลยค่ะ
เคลอะแล้วก็ที่สำคัญนะตอนนี้
ค่ะ
ผมยังเริ่มคันตายิบยับยิบยับเลยนะฮะ
โอ้โหคุณนี่
ก็น่าจะเป็นเรื่องเป็นฝุ่นเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ได้ล้างรถเปล่าของคุณอะ
<laughs> หรือว่าลืมล้างรถ
น่าจะอย่างนั้นนะ โอเคค่ะมาดูเรื่องของเพจกรุงเทพมหานครค่ะได้มีการโพสต์กราฟิกนะคะพร้อมกับเนื้อหาค่ะที่มีการระบุว่าศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครนะคะสรุปผลการตรวจวัด
<laughs> ครับผม
PM 2.5 เขาตรวจวัดได้ 56-99 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะซึ่งค่าเฉลี่ยของกรุงเทพมหานครนะคะอยู่ที่96ขออภัยค่ะ 69.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งค่า PM 2.5 ถึงแม้ว่าจะมีแนวโน้มลดลงนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าเกินมาตรฐานในทุกพื้นที่เลยค่ะโดยอยู่ในระดับสีแดงก็มีนะคะซึ่งมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้ว แล้วก็ระดับสีส้มอย่างที่เราเห็นตอนนี้ค่ะจะเยอะมากที่สุดอันนี้เรียกว่าก็เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะทั้งนี้ทางสำนักสิ่งแวดล้อมค่ะได้มีการฉีดพ่นน้ำล้างใบไม้แล้วก็รดน้ำต้นไม้บริเวณริมทางเท้าเกาะกลางนะคะเกาะกลางถนนแล้วก็ในสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานครเพื่อเป็นการลดฝุ่นละออง PM 2.5 แล้วก็ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการดักจับฝุ่นละอองด้วยเพราะว่าใบไม้ต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะคุณก้องฝุ่นมันก็จะไปเกาะตามใบลำต้นต่างๆนี่แหละอันนี้แหละเขาถึงได้บอกว่าบ้านไหนมีต้นไม้ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ยังสั่งการให้สำนักงานเขตทุกเขตค่ะเร่งระดมฉีดน้ำแล้วก็ล้างถนนเพื่อกำจัดฝุ่นให้ได้มากที่สุดนะคะขณะที่เพจศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศค่ะมีการโพสต์กราฟิกขึ้นมานะคะพร้อมมีการระบุเนื้อหาว่าในประเทศค่ะพบค่าฝุ่นเกินมาตรฐานถึง 55 จังหวัดทั่วประเทศส่วนที่เหลือเนี่ยก็ยังอยู่ในขั้นต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องซึ่งปัญหาทั้งหมดแน่นอนว่ามาจากการเผาวัชพืชการเผาป่าล่าสัตว์ทั้งในแล้วก็จากประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
ครับ ครับก็รู้สึกว่าปัญหาเรื่องฝุ่นพิษเนี่ยทำให้ท่านผู้ว่าเป็นไงนะคุณอาจฮะ
โอ้เห็นวันนี้มีการพาดหัวว่าท่านผู้ว่าเองเนี่ย
ครับ อืม
น้ำมูกไหลหายใจไม่สะดวก
<laughs> เขาเรียกว่าภูมิแพ้กรุงเทพเลยป่ะฮะ
ใช่ แล้วก็ยอมรับว่าควบคุมฝุ่นได้ยากขนาดท่านผู้ว่ายังขนาดนี้และเราจะทำยังไงดีคะคุณก้อง
ครับ อืม ถูกต้องครับผมว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องร่วมกันทุกฝ่ายอ่ะเพราะว่า
ค่ะ เห็นท่านบอกว่าอีกหน่อยจะให้ work from home แต่ของกทมก่อนนะ
อ๋อครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับมีคำแนะนำทางสุขภาพกับประชาชนทั่วไปครับว่า
ค่ะ
ควรเฝ้าระวังสุขภาพครับแล้วก็ลดเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งครับหรือใช้นะฮะ อุปกรณ์ป้องกันตนเองครับหากมีความจำเป็นครับแล้วก็ผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษนะครับควรลดระยะเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้งครับหรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองหากมีความจำเป็นฮะถ้ามีอาการทางสุขภาพควรปรึกษาแพทย์ครับแล้วก็สำหรับประชาชนที่อยู่บริเวณพื้นที่ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพหรือพื้นที่สีแดงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งครับหรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองครับหากมีความจำเป็นหากมีอาการทางสุขภาพก็ควรปรึกษาแพทย์นี่ก็หมายถึงว่าอุปกรณ์ป้องกันคือหน้ากากอนามัยนี่แหละฮะหน้ากากกันฝุ่นเนี่ยแหละค่รับ
ใช ค่ะ
ส่วนที่ทำเนียบรัฐบาลเองนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฮะให้สัมภาษณ์ถึงการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ครับโดยเฉพาะหลายจังหวัดพุ่งเกินมาตรฐานติดอันดับโลกเลยนะฮะ ว่านะครับว่าไม่อยากลงโทษคนเผาเพราะเป็นเกษตรกรครับจึงได้แต่ขอร้องว่ามันผิดกฎหมายอย่าทำเลยอีกทั้งยังมีฝุ่นจากภายนอกมาเยอะมากจากต่างประเทศก็คือรอบๆประเทศไทยเนี่ยก็มีการเผาเหมือนกันนะครับ
อืม ใช่ประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละ ใช่ค่ะ
ซึ่งเราต้องขอความร่วมมือกันครับวันนี้ฮะปัญหาแต่ละประเทศมีไม่เหมือนกันสิ่งสำคัญที่สุดคือใครที่ร่วมมือกันได้ครับพร้อมขอให้ดูเรื่องของยานพาหนะของตนเองควันดำหรือเรื่องการเผาต้องลดลงให้ได้ครับวันนี้จึงนำไปสู่การทำพลังงานหมุนเวียนเพิ่มเติมนำมาเป็นต้นทุนเชื้อเพลิงการผลิตไฟฟ้าเรากำลังเดินหน้าสิ่งเหล่านี้คิดว่าเราทำได้ดีและระยะต่อไปก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับวันนี้ครับท่านนายกบอกขอร้องอย่าเผาเลยครับก็
ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงท่านนายกเลยฮะ
เชิญค่ะ
PM 2.5 อันดับหนึ่งของโลกเราจะมีมาตรการเฉพาะหน้าไหมคะ
ก็นี่เดี๋ยวผมจะไป มาตรการข้างหน้าก็คือก็เป็น มันมีจากหลายหลายส่วนด้วยกันนะ ก็คงจะทราบอยู่แล้วล่ะเรื่องของ เรียกอะไรล่ะ ยานพาหนะใช่ไหมการเผาวัชพืชใช่ไหมมันมีกำหนดเวลาในการเผาวัชพืชอยู่ล่วงหน้ามั้งแต่ละปี คราวนี้ปรากฏว่าพอรู้ว่าวันไหนจะห้ามเผาก่อนจึงเผาก่อนซึ่ง มันก็จะทำให้ ปริมาณมันสูงขึ้นวันนี้ก็ต้องใช้ปัญหาเรื่องการพ่นน้ำอะไรบางทีเราก็ไม่อยากไปลงโทษ คนเผาอะนะเพราะว่าเขาเป็นเกษตรกรไงวันนี้ก็ขอร้องว่าอย่าเผา นะอย่าเผาเลยครับนะเผาไปมันก็ เขาก็คงนึกไม่ออกเขาจะทำยังไงต่อไปใช่ไหม นายกเห็นใจตรงนี้นะ แต่ไม่ได้ภาพรวมมันเสียหาย จะบอกว่ารัฐบาลไม่สนใจ2.5ทุกปีอะทำมาทุกปี บางปีมันก็ลดลงใช่ไหมบางปีมันก็เพิ่มขึ้นก็ต้องไปดูว่าเพิ่มขึ้นจากตรงไหนใช่ไหมแล้วไปแก้ตรงจุดนั้นซึ่งมันแก้ไปจนจำนวนมากนั่นแหละคือปัญหาที่เขายังต้องทำการเกษตรแบบเผาเว้ยวันนี้เผาอ้อยเผา ก่อนปลูกพืชก่อนทำนาก่อนอะไรเยอะ ก็ขอร้องนะ ผมไม่อยากใช้กฎหมายถ้าใช้กฎหมายมันก็ผิดกฎหมายหมดอะไรก็มีปัญหาหมดไม่อยากให้ใครเดือดร้อนแต่ท่านต้องนึกถึง คุณภาพชีวิตคนอื่นด้วยสุขภาพใช่ไหมจ๊ะนะอากาศเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่รัฐบาลไม่สนใจอะไรเลยพูดอย่างนี้ไม่ได้